สวัสดีมิตรรักนะคะ แฟนรถดำทุกๆท่านนะคะอ่าสวัสดี เอฟ ซี ลูกค้าทุกคนก็แล้วกันค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูรถคันนี้กันค่ะ ลูกค้าก็เตรียมตัวที่จะส่งมอบให้ลูกค้าที่จังหวัดขอนแก่นแล้วเนาะคันนี้ก็เป็นรุ่นนะคะฮีโน่นะคะยี่ห้อหน้ายักษ์นะคะ ตอนเดียวอ่าเครื่องคู่ตัวของคันนี้คือเครื่อง Jo เจ็ด ซี ค่ะลูกค้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะคะห้าสูบปั๊มสายค่ะ ตัวนี้ก็เป็นคัสซีไทยนะคะ ลูกค้าอ่าเดี๋ยวเราจะพาเดินชมรอบๆคันกันค่ะ อ่าคันนี้เป็นสีน้ำทะเลค่ะ ติดเป็นฟิล์มสีดำนะคะ ชุดแต่งที่จัดให้ก็มีราวไฟสองชั้นนะคะอ่าบาตเน่หนึ่งชั้นนะคะ สปอตไลท์หนึ่งชั้น แล้วก็ตัวมิชลินให้นะคะสองตัวนะคะอ่าขากระจกโครเมียมค่ะกระจกนาซาเต็มราวนะคะ แก้มกันชนบังฝุ่นหน้านะคะ มือเปิดประตูค่ะที่เราจัดโครเมียมให้ลูกค้านะคะคันนี้เป็นสีน้ำทะเลค่ะ ติดฟิล์มดำนะ สวยงามกระทัดรัดลงตัวเลยค่ะลูกค้าความยาวของกระบะคันนี้นะคะ อยู่ที่สามเมตรหกสิบเซนค่ะ รวมฝาท้ายนะคะ ฝาข้างความสูงอยู่ที่ห้าสิบเซนค่ะ เสาแปดสิบระแนงสองไม้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมคอนโซลภายในกันบ้างค่ะตัวนี้ คอนโซลหน้านะคะ ก็คันนี้พิเศษหน่อยนะคะ จะเป็นเบาะเรียงสามตัวนะคะลายของเบาะเป็นลาย วี ไอ พี ดำล้วนตะเข็บแดงนะคะ ถอดซักล้างประกอบให้ใหม่นะคะ เรียบร้อยเลยคันนี้ หุ้มนวมพวงมาลัยนะคะ สีน้ำเงินหนังแก้วให้ค่ะ ลูกค้าคันนี้นะคะ คันโยกเราพ่นแกนเป็นสีเหลืองนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวดูช่วงล่างกันบ้างนะคะ ยางใหม่ทั้งหกเส้นนะคะกระทะมีคิ้วค่ะ ยางแปดสองห้าขอบสิบหกนะคะ ยางใหม่นะคะ ถังลมก็ระบบลมระบบเบรกก็เป็นทิฟฟี่นะคะ ส่วนการเดินท่อค่ะ เป็นท่อเอสเลดค่ะ ปลายสี่นิ้วนะคะ ออกตรงกลางให้ลูกค้า เป็นคัสซีไทยนะคะ หน้าใหญ่ตามนี้เลยนะคะ แหนบก็เสริมให้ลูกค้าพร้อมใช้งานนะคะ แหนบหลังอยู่แปดตัวนะคะ ระบบช่วงล่างของเหลวนะคะ พ่วงน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องเฟืองท้ายนะคะ เราถ่ายให้ลูกค้าแล้วก็เติมใหม่นะคะ ตอนประกอบทุกคันนะคะ ความยาวก็อยู่ที่สามเมตรหกสิบเซนนะคะรวมฝาท้าย ฝาท้ายก็เป็นทรงนี้นะคะ ลูกค้าทรงปากนกแก้วงับข้างค่ะ หูช้างคู่ดันท้ายนะคะไฟสองป้ายนะคะ ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะคะบังฝุ่นหลังเต็มๆแบบนี้เลยค่ะ ลายเพชรนะคะ ตัวการ์ตูนก็เป็นเฟอร์บี้นะคะ สีชมพูค่ะ มาดูอีกข้างหนึ่งกันนะคะ ลายสวยเลยนะคะ ตัดกับตัวสีรถนะคะ สวยเลยค่ะลูกค้า ถ้าชอบรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นหน้ายักษ์ตอนเดียวคัสซีไทย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะคะ อ่า ดูคัสซีอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ถังน้ำมันนะคะ ความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อย ลิตรตามนี้เลยนะคะ ลูกค้า อ่า ตัวกันหมานะคะ เป็นเลสนะคะ ใส่เป็นเลสให้ค่ะ แบตก็เป็นแบตใหม่นะคะ ทั้งสองลูกค่ะ ทำที่ล็อกให้เรียบร้อยตามนี้เลย ดูคอนโซลอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ เดี๋ยวเราจะยกหัวนะคะ ให้ได้ชมเครื่องของคันนี้กันบ้างนะคะ ขออนุญาตตั้งกล้องไว้แป๊บหนึ่งนะคะ คันนี้ก็เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ Jo เจ็ด ซี ค่ะ โฉมหน้าของเครื่อง Jo เจ็ด ซี นะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ลูกค้า อ่า พวกปลายหัวเก๋งนะคะ บุกันความร้อน อ่า ตัวข้างหลังก็เป็นลายธงชาตินะคะ เดี๋ยวพาไปชมเครื่องอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เครื่องยนต์นะคะ หัวลง เดี๋ยวจะเอาหัวลงแล้วก็สตาร์ทยกดัมให้ดูนะคะ อ่า การยกดัมของคันนี้นะคะ อ่ากระบอกดำก็พ่นเป็นแกนสีเหลืองให้นะคะ ตัดกับสีน้ำเงินเนาะ น้ำทะเลนะคะ อ่าก็ตัวรถก็จะดูเด่นๆแบบนี้นะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะก็ฝากลูกค้าและก็ เอฟ ซี ด้วยนะ ถ้าชอบรุ่นนี้เนาะก็เป็นหน้ายักษ์ตอนเดียวค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าคัสซีไทยนะคะ ราคาจบอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทค่ะลูกค้า ถ้าชอบรุ่นนี้อยากรับไปใช้งานเหมือนคันนี้นะคะ ก็แวะมาดูรถนะคะ มาจับจองนะคะ สั่งสเปคสั่งลายสั่งสีได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมรถจากทางอู่ของเรากันเยอะๆนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเดินทางส่งมอบลูกค้าที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่ไว้วางใจรถจากทางอู่หรรษานะคะ จะรับรถของเราไปไว้ดูแลต่อนะคะ ก็ขอให้พี่ๆนะคะ กิจการการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกอย่างค่ะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองเฮงๆตลอดไปนะคะ คลิปนี้ก็ ต้องฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าก็แล้วกันค่ะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ